สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพรสีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพรสีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพรสีนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพรสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพรสีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทันเลขเพิ่นเลยเนาะค่ะ แนวทางนี้มาเบิ่งค่ะพี่น้องเด่นล่างเด่นล่างแอดกัปตันเนาะจ้าแอดกัปตันบอกว่าเด่นล่างงวดนี้เด่นหาร่องเก้ากับหนึ่งเนาะจ้าหาอะไรดีพี่น้องเอามากระจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะอันนี้คือแนวทางของ แอดกัปตันเนาะจ้าพี่น้องเนาะว่าไปตามสูตรมากระจวดบ่มากระพานเนาะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของละออนเหนือเนาะ ละออนเหนือบอกว่างวดที่แล้วเขา598ว่าซั่นงวดนี้011พะนะพี่น้อง พิจารณาได้เป็นแนวทางเลยเนาะค่ะเนาะ มักกะจวด ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นเด่น6กับ7เนาะค่ะพี่น้อง มา7นะคะ แต่ว่าเพิ่นเน้น6แต่ว่ามา7เนาะจ้ะงวดนี้เด่น8กับ0เพิ่นเน้น8ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะ มักก็พิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดนั่นหลัก10บน แม่นๆ23งวดที่ผ่านมาสั่นเพิ่นว่าหลัก10บนงวดที่แล้วเข้า8เนาะจ้าเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า เอ้ยงวด10บนเข้า9ดิเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเน้น8เพิ่นบอกว่าชอบ5 8 7แต้ม0คู่ทาง72กับ78เพิ่นมัก78ว่าซั่น แมวก็ฮ้องดีๆพี่น้องแมวแมวพะนะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตัวเดียวว่าสั่นงวดที่แล้ว ตัวเดียวบนว่าสั่นสูตร2ของแอดคมเข้าหาให้หาก็มาหามาหลักร้อยเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าให้3ว่าสั่น3สิมาหลักใดพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดคมเนาะไผรอแนวทางเลขวิ่งแอดคมแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวิ่งบนตัวเดียวอีกสูตรหนึ่งนะจ๊ะน่าจะเป็นสูตรแรกนะคะพี่น้องสูตรหนึ่งเนาะงวดที่แล้วให้6หลุดมาเก่าเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้ให้เพิ่นให้6คือเก่าสำหรับแนวทางของแอดคมเนาะไผมักกับพิจารณานำเพิ่นได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเมื่อวานตำลาวหลังตำลาวออกเนาะพี่น้องเนาะกะผู้ใดโอนเงินให้ยายไพค่ากาแฟ100 บาทนะคะพี่น้องขอให้เฮงๆรวยๆปังๆเด้อขอให้มันหมานแท่งอันใดก็ขอให้มันหมานอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณสำหรับค่ากาแฟนะคะพี่น้อง100 บาทก็ให้กลับขึ้นไป เป็น ล้านเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นบนอินทรเทวนครเนาะจ้ะงวดที่แล้วเข่า หาหลักร้อยนะจ้ะงวดนี้7902นะคะเด่นบนอินทรเทวนครเนาะพี่น้องเนาะมากระจวดจ้าตามเพิ่นใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคู่โตด3ตัวบนว่าซั่นงวดที่แล้วเข่า598เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นมี550 560 2ตัวอยู่ที่50และ60นะคะพี่น้อง เลขกำลังเลขวันพฤหัสยายไพว่ามี0เนาะพี่น้อง เนาะมักตัวใดกระจวดต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอาแนวทางเลขดิ่งวิ่งบนเด่นบนแล้วก็ อีกสูตรหนึ่งนะคะ3สูตรมาชนจับมาโทบกันดุนได้3ตัวบนอยู่ที่2 5 8 2 8 5ว่าสั่นพี่น้องจ้าเอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดกระจวดจ้าตามเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางฟันมาเน้นๆตัวเดียวของแอดพฤหัสเนาะเพิ่นบอกว่า6 4 3ฟันมาแล้วว่าไปตามสูตรเด้อว่าสั่นพี่น้องจ้าพิจารณาได้เนาะจ้าตื่นเช้ามาแอดพฤหัสเราอันตกใจนะพี่น้องเพิ่นขอมาเป็นเพื่อนยายไพ่เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบุญรอดเด่นข้างบนยายไพ่ลงไห้อันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างเนาะจ้าเด่น5กับ8เนาะเพิ่นอาจจะเน้น58ล่ะพี่น้องคะมี81 82 83 87 52 53และ57เพิ่นอาจจะเน้น58เนาะพี่น้องเนาะถ้าเป็นเบิ่นก็5588นะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเงินไหลมาเนาะพี่น้องเนาะเงินไหลมาว่าซั่นเด่นเก้าเนาะจ้าน่าจะเป็น3ตัวบนเนาะ592และ692เงินไหลมา ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆ เนาะมีเงินเข้าตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่ว่าซั่นพี่น้อง3ตัวบนมาครบเนาะจ้ะ2ตัวบนมีอยู่ที่26 27และ29นะคะ ข้างล่าง96 06 92และ02ชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอ3ตัวบนเลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะค่ะ มักตัวใดกระจวดจาดนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของบ่าวไทยหย่อเนาะ ข้างเทิงมาเบิ่งค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นเข้า 5 หลักร้อยบ่พี่น้อง เนาะค่ะเนาะ มาเติงค่ะ 2 พฤษภา ชุดเต็ม 3 ตัวบนแคปหน้าจอเลยจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะ ว่าไปตามสูตร มักกะจวด บ่มักกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง SKE เลขเด่นบน 10 หน่วยบน สูตรนี้งวดที่แล้วเข้าทั้ง 0 ทั้ง เข้าทั้ง 9 ทั้ง 8 เลยนะจ๊ะ งวดนี้ 098 คือเก่านะจ๊ะ 890 คือเก่านะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนแอดนาเนาะ แอดนาบอกว่าเด่นบนงวดนี้ 6 กับ 7 นะคะ สำหรับผู้ใดมักแนวทางของแอดนาเนาะ เด่นบน 6 กับ 7 แต่ถ้ารอเพิ่นฟาดมาอีกรอบนึง ถ้าเพิ่นลงให้เด้นี่เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหนุ่มโคราช 2 พฤษภา เลขเด่น 5 สูตรว่าซั่นพี่น้อง ชนกันว่าซั่น เด่นบนชนกันอยู่ที่ 8 81 82 83 และ 88 มัก 8 หยังกะจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะพี่น้อง อันนี้คือแนวทางหนุ่มโคราชเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเลขประมูลนะคะ เด่น 7 กับ 0 รอง 8 กับ 9 สำหรับแนวทางหนุ่มขอนแก่นเนาะจ้ะ เลขประมูลหนุ่มขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าดับ 10 หน่วยบนว่าซั่น หนุ่มขอนแก่นแล้วว่าดับ 2 10 หน่วยบนเนาะพี่น้อง มักตัวใดก็ว่ากันไปตามสูตรเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขเด่น 16 เมษายน งวดที่แล้วเข้า 7 เด่นล่างเนาะค่ะ งวดที่แล้วเข้า 7 ไปตามต่อว่างวดนี้เข้าอันใดเด่นหยังเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 10 ล่าง 2 พฤษภา เส้นหมี่เนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 2459 เลขเด่นล่างเพิ่นว่าซั่นพี่น้อง ว่าไปตามสูตรมักกะจวดเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ คันมีเสียงพัดลมแน่ขอโทษ อันนี้ 10 หน่วยล่างของแอด มาเบิ่งสองตัวเพิ่น งวดที่แล้วเข้าขึ้นข้างเทิงเนาะ น่าจะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น 5 นะคะ เด่น 5 ล่าง สำหรับเด่นตัวเดียวล่างของแอดวิรัตคือ 5 นะคะ ต่อไปเลยจ้ะ มาเบิ่งเพิ่นจับชุดให้เนาะ ชุดนี้เข้า 79 เนาะจ้ะ เฮาปิดท้ายด้วยแนวทางของเพิ่นเลยเนาะ งวดนี้เพิ่นมี 11 12 14 51 52 54 61 62 และ 64 มักกะพิจารณานำเพิ่นได้ สำหรับแนวทางของแอดวิรัตเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะ ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ สวัสดีจ้า